สวัสดีตอนเช้าๆจ้า เป็นจังไดน้อจ้า ทางบ้านสบายดีบ่น้อจ้า หมดสุกูสุคนเนาะจ้าเนาะ อันมื้อนี้ยายโสถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งตอนเช้าๆเนาะจ้าเนาะ เห็นนกเป็ดน้ำบ่จ้านกเป็ดน้ำงามงาม นกเป็ดน้ำมาเล่นหลังบ้านยายโสจ้า เบิ่งแหน่จ้า ยายโสละนั่งสะอ่อนอยู่ผู้เดียวมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้จ้ะนั่นน่ะ พู้นน่ะทั้งสีดำสีขาวเนาะ ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ จ้ะ จ้ามื้อนี้หมู่ว่าสิมาเล่นบ้านนำเนาะจ้ะ ยายท่องว่าสิมาเล่นบ้านนำเนาะยายท่องอิ่มยายโสกำลังว่าสิย่างไปรับจ้ะ แกบ่เคยมาจักเที่ยเนาะจ้ะแกสินั่งรถบัสมาว่าซั่น บ้านยายโสอยู่ป่าเนาะจ้ะอยู่หลังอยู่ ใกล้ป่าอยู่สุดหมู่เลยก็ไกลเติบจากป้ายรถเมล์เนาะจ้ะ แกนั่งรถเมล์มา ก็เลยบอกแกมาลงก็เลย ว่าสิย่างลัดกันว่าซั่น จ้าย่างแวบๆมาแล้วไกลบ่ละหมอบ้านเฮาน่ะอยู่ในป่าก็จังวะ ไกลบ่หายากบ่ โอ้ยบ่ว่าแล้วสิได้ย่างไปอีก ย่างไปอีก บ่ลึกปานใดย่าง15นาทีมาฮอดเทิงจมจ้ะเทิงจมจ้ะเทิงจมหอบสาลงไปห้วยจ้ะ ลงไปนั่งเล่นอยู่สะพานเนาะ สะพานนั้นเป็นสะพานแพเนาะจ้ะ ไปเบิ่งวิวทิวทัศน์กันเนาะจ้ะเนาะ ไปหอบสาลงไปหมอเอ้ยไปเล่นไฮโลบ่หมอเอ้ย จักหน่อยพุ่นละหนาฮอดมันจังสิ เป็นตะเบิ่งนี่ละเฮ้ยสะพานนี่ละเฮ้ย ให้ดอก เก็บหอยไปอ้อมนะแม่ มาเลยมาลงมา โอ้ยงามแต่ว่า วิวสวยๆ มาเด้อจ้ามานั่งเล่นน้ำกันเด้อจ้า ตกสะพานเด้อเฮ้ยห้ามบ่มุดเอาเด้
ว่ายน้ำบ่เป็นเด้อค่ะ
โอ้ยไหวบ่เป็นแล้ว มามามาลงมางามบ่จ้า พาลงมาเล่นอันพาลงมาเบิ่งวิว ข้างล่างเนาะ งามหลายงามหลาย คุณอาจารย์น้ำเพียภาพภาพภาพอยู่พุ่น
พริกป่น
ป้าจ้าเอากะปิกุ้งมาฝากด้วยจ้า
กะปิกุ้ง ชิม เห็ดเองเลย
ป้า
100% ชิมชิมชิม
หอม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 
อ่ะก็มีแต่กุ้งเนาะ
เนาะเพิ่นเฮ็ดกะปิกุ้งเองจ้า แซ่บแซ่บแซ่บ
แล้วก็ไหนไหนไอ้กะปินั่น
ปิดปิดปิด เดี๋ยวว่าบ่ต้องนั่นนัวนัว
เธอชิมกับไอ้นั่นไอ้นี่มันมีแต่กุ้งไม่มีแป้งไม่มีอะไรนะ ถ้าเธอ
เพิ่นเฮ็ดกุ้งกะปิกุ้งมาฝากจ้าอันนี้ทางนี้ก็เฮ็ดแจ่วฝากเนาะ นี่แหละจ้าอันน้ำใจคนไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะน้ำใจคนไกลบ้าน
คนบ้านเดียวกัน
<laughs> อีหยังก็เพลงอีหยังก็โอ้ยเพลงนั้นเฮาฟังยามใดเฮา เรายินหมอลำนะ หวนคำตามสายลมมา
เขาลองเพลงบ๊อบแมนดอกไซ
สุดแสนเววา เมื่อมาพัดอยู่แดนไกล
เออแต่ลองม่วนตัวสู
แต่น่ะติ
อืมเพราะเพราะเพราะ
ฟังแล้วสะอ่อนเสียงเจ้าของว่าติว่า
อืม โอ้ร้องเลยร้องเลยในกล่อง
ร้อง สิไปร้องจังไดจังน้อย YouTube เขาก็ติดแดงติดหยังอีกแล้วเฮาก็สิยากตำบักพริก ตำบักพริกตำบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเอาเครื่องเคียงปรุงมาตำก่อนจ้ะ อัน มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อจ้า
มักเฮ็ดเอง อ๋อเวลาไทย YouTube ให้ทำอย่างนี้ใช่ว่า
เออ
ห้ามมีแต่ตังค์เด้
ตำบ่ได้เสียงดังแฮงโอ้
บ่ได้ดอกบ้านฉันยิ่งอยู่ข้างฉัน
โอ้ พริกหล่นบ่เฮ้ย
ใส่นี่ไปด้วยสิมันจะได้ไม่แตกไม่เละ กินหมดอยู่บ่เธอตายแท้
เขียนบ่เบิดก็สร้างมันแล้ว มากินนำกันนะจ้ามากินตำบักหุ่งนำกันนะจ้า
เสียดายนะ
กินตามประสาหมู่เฮานี่แหละเนาะจ้าเนาะบ่ต้องไปอีหยัง
สองเท่าบ่
ชีวิตนี้ไม่ต้องไปแข่งกับใคร นะจ๊ะ อยู่ไปกินไปนะจ๊ะพอแล้วมื้อแล้วเว้นเนาะ
โอ้ยขอบใจมากเลยเพื่อนได้น้ำพริกแมงดา
จ้า อัน
เราจะหยิบ
ข้าวสงครามกับพ่อสงครามนะจ๊ะโควิดกับพ่อโควิดโอ้ตายตายตาย
โอ้ยบ้านเราติดโควิดกันเพียบเลย
เป็นจังได
กระทั่งพระท่านเจ้าก็ยังติด
เอามันบ่เว้นพระเด้อจ้ะโควิดนะจ๊ะมันบ่ได้ว่าพระเด้อจ้ะนิมนต์เด้อจ้า
อืม บอกว่าใครเด้อค่ะ <laughs> เอาหมด
นิมนต์เด้อจ้ะบ่ติดโควิดเด้อจ้ะบ่ได้ว่าเด้อเนาะจ้ะ
อืม เอ้า
ตำบักหุ่งจ้ะตำบักหุ่งกินตำบักหุ่งกันเด้อจ้ะ อากาศธรรมชาติไปฮับกันมาแล้วก็ มานั่นกันเนาะจ้ะเนาะอัน มีหยังก็สู้กันกินแบ่งซั่นแล้วบ่มีอาหารนั่นดอกปลาแดกตอนบ่เฮ้ย ปลาแดกได้จ้ะปลาแดก
ปลาแดกตอนนี่แหละเอาใส่ตอนฉีกนะแม่หัวฉีกปลาร้า
ปลาก็ตอนใหญ่แต่บ่ มึงได้จะตอนปลาแดก
บาด โอ้ยอย่าตอนใหญ่สิได้เอาไว้เฮ็ดแจ่วบองบ่เธอเอาไว้เฮ็ดแจ่วบอง
เอาไว้เฮ็ดอีหยัง โอ้ยกินสีกมันโดดแล้วเนาะ
มันใหญ่โพดเธอจะกล้าฉีกได้ไง
มันเป็นหยังสิบ่กล้าสีกมีอีกบ่นี่
ตั้งตอนน้อยๆนะฉีกมวน
เฮาก็สีกปันกันติล่ะ ปลาแดกตอนน้อยบ่มี อันใจหน่อยแซ่บหลายไว้ติโอ้ยใจหลายแซ่บ
ใส่หลายใส่ปลายใส่หน่อยใส่หน่อย
จ้า
เฮ้ยแต่เฮาก็เว้าได้จังซั่นน่ะเฮาก็ไปบ่รอดคือกันละวะ
<laughs> โอ้ยคิดฮอดตั้งแต่ข้าวซุ่มกันอยู่อันเฮาไปลอกปอตั้งแต่กี้ ไปลอกปอกินตำบักหุ่งเฮิมแซ่บแซ่บเลย
สมัยละสลึงนี่บ่หลอกปอ
ว้ายบ่เคยว่าเฮ็ดบ่เฮ้ยมัดละสลึง
ฉันนี่แหละ
มัดละสลึงมัดละ50 ป่าที่นี่ลอกบ่หลอนก็บ่ได้เด้ต้องลอกให้มันหลอนๆเด้
อืม มัดละไอ้สองมัดบาทนะเว้ยดีใจ
เอ้ย
เฮานี่แหละเฮาหาเงินแต่น้อยเฮาบ่เคยขอเงินพ่อเงินแม่หาอีหลี
แม่นบ่เฮาลำบากเอ้ย
ก็ว่าคนเกิดปีไก่มันกัดตีนถีบ
โอ้ อย่าเข้มนะจ้ะเด้อคันยายโสตำนี่
กัดฟันตีนถีบ
ตำแบบบ้านๆจ้ะ
ยายท่องตำจะเข้มกว่านี้ เดชภาพตัวนั้น อีกอันหนึ่งที่มันสั่นเฮาตั้งว่า สิเฮ็ดแบบตัดต่อนี่นะเฮ็ดภาพ
โอ้ยกล่องกะสั่นเนาะจ้ะเนาะตำบักหุ่งเนาะจ้ะ มาซิมๆเฮาบ่รู้ว่าแซ่บบ่แซ่บเด้อ
แซ่บบ่แซ่บกินโปรด
จางเข้ม
อุ้ยเข้ม
เข้มนานที่ปลาแดกตอนนี้
ก็จึงว่าใส่ปลาแดกอย่าเฝ้า
มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันเด้อจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าต้มไก่กับตำบักหุ่ง กับข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะ จ้าคลิปนี้ก็พามากินข้าวกินน้ำเนาะจ้ะเนาะถ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้ะเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า